สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาดูปืนยิงปลารุ่นไม้ป่านะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับ เป็นตัวกำคอนะครับ แล้วก็เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับมีปัญหาสามารถส่งกลับมาซ่อมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เป็นตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ นี่ครับ งานไม้ป่านะครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ลูกดอกหนึ่งลูกยางหนึ่งชุดนะครับปีกค้างคาวนะครับเป็นสแตนเลสตามที่เห็นอยู่นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ นะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ งานไม้ป่านะครับทรงกำคอนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอทดสอบอความแม่นยำนะครับเดี๋ยวเอาไปยิงปลาจริงๆเลยนะครับไปดูครับ
สั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบล เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ
ครับวันนี้ จะพามายิงปลานะครับ ก็ตัวนี้เป็น ปืนราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ เป็นชุดงานไม้ป่านะครับประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับ ก็มาลองดูกันครับว่าจะมีผลงานให้ชมไหมครับวันนี้ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โดนครับ โดนครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ปลาช่อนหน้าฝายเนี่ยก็เยอะนะครับแต่ว่ามัน ไซส์ไม่ใหญ่ครับมีไซส์เล็กๆนะครับแต่ว่า ก็ยิงเอาได้ครับ เราไม่ได้ลงน้ำนะครับ ยิงไปทำกับข้าวนะครับ ยิงแล้วก็ดึงเอาเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยยิงได้หมดครับ เนี่ยครับก็ พอได้อยู่ครับตัวนี้ นะครับ ดูต่อไปนะครับ ต้องค่อยๆโผล่ไปนะครับ มีตัวครับ โดนครับ เป็นปลาช่อนเหมือนกันนะครับตัวนี้ ฝังเลยครับ ฝังเข้าในปูนเลยครับ ยิงเข้าในปูนนะครับ ติดเลยครับ ติดอยู่กับปูนเลยครับ ดิ้นไม่ได้เลยครับปลานะครับ ต้องลงแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ ดึงไม่ออกเลยครับ ไม่ออกครับ เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ ตัวนี้ไซส์พอได้อยู่นะครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ยางเส้นเดียวเองนะครับ ฝังเข้าในปูนเลยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ งานไม้ป่านะครับตัวนี้ ราคาถูกนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นชุดราง เค วัน นะครับ ชุดรางที่มีความปลอดภัยนะครับ แต้มที่สองนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยกว่าตัวแรกนะครับ ระบบไก Easy Lock นะครับ ล็อกง่ายนะครับ เนี่ยครับ ดันเข้าไปให้ชนแล้วก็กดนะครับ อย่าลืมเล็งดูลูกดอกด้วยนะครับ เวลายิงแต่ละครั้งก็มีโอกาสคดนะครับ เพราะว่ามันเป็นปูนนะครับ เวลาขึ้นสายนะครับ ก็ จัดลูกดอกด้วยนะครับ จัดลูกดอกให้มันตรงด้วยนะครับ เวลาเล็งจะได้เล็งง่ายนะครับ ช่อนน้อยนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูครับ เอาไปรวมๆกันครับ ตัวเล็กๆนะครับ โดนนะครับ ตัวเล็กมากนะครับตัวนี้ เท่านิ้วโป้งครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ตัวเท่านิ้วโป้งก็ยังยิงโดนนะครับ ถือออกมาก็ได้กับข้าวแล้วครับ นี่ครับ ถ้าไม่เลือกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำอยู่แล้วนะครับ ยิงแล้วก็ดึงเอาอยู่ข้างบนฝั่งนะครับ ไม่ได้เปียกนะครับ ยิงเอาเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยยิงเอารวมๆกันนะครับ นี่ครับ ระบบ Easy Lock นะครับ แค่สอดลูกดอกเข้าไปให้ชนหน้าไกนะครับ แล้วก็กดนะครับ ล็อกง่ายนะครับ ไล่ดูสายให้เข้าไปอยู่ในร่องนะครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยิงเอาเลยครับ ไปรวมๆกันครับ โดนครับ โดนนะครับตัวนี้ ช่อนน้อยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ สี่แต้มครับอันนี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดินยิงแป๊บเดียวนะครับ ถ้ามีตัวก็ เนี่ยครับ ได้กับข้าวนะครับ อ่ะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสี่แต้มนะครับ ตัวนี้เป็นราง เค วัน นะครับนะครับเห็นไหมครับสาย พี อี มันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนี้นะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับเวลายิงไม่ต้องห่วงเรื่องลูกดอกดีดกลับนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ป่านะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะส่งฟรีเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้งชุดพร้อมยิงแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ไซส์ประมาณตัวนี้ก็ไซส์สวยนะครับตัวนี้เกือบเท่าแขนอยู่ครับ โอเคครับฝากกันไปด้วยครับ